สวัสดีตอนสายๆจ้ะพี่น้อง เห็นงัวกินหญ้าบ่จ้า งัวกินหญ้ายามมื้อเช้า ตอนนี้พวกก็ยายโสกำลังสิไปเก็บเห็ดเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ งัวก็ออกกินหญ้าคนก็ออกไปหาอยากหากินจ้ะ ตามประสาไก่เอ้ย ทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย เข้าป่ารีบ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 จ้ะต้อง พาบ้านคนไปก่อนเนาะก่อนสิฮอดป่า เข้ามาในป่าแล้วพี่น้อง เข้ามากลางป่าใหญ่แล้ว แดดก็ส่องตาพ่อแดด หาหม้องจอดรถก็บ่มีบาดนี้โอ้ยตาย ถึงป่าแล้วพี่น้อง สิเข้าป่าเด้บาดทีนี้ มันเขาเจ้าก้อนหินมาตันไว้ ก็บ่รถบ่ให้รถออกเข้า บ่ให้รถเข้า มีไหมหนอมีไหมหนอพี่น้อง ปีที่แล้วมาเก็บเอาหลายหลายแถวนี้ละ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ ปีนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ คือบ่คุณพี่เห็นจักดอกไป เห็นสองดอกแล้วบ่ จ้าจุ่มแรกแหกหมานพี่น้อง จุ่มแรกแหกหมานจ้ะ เก็บมีแต่ดอกงามๆ เป็นตะมันเลยพี่น้องเอ้ยเห็นเห็นแบบนี้ มันออกก็ออกจุ่มๆกันทั้งสี่เลยจ้ะ ออกจุ่มๆกัน เอาไปขายให้พี่เรา เราเสียไปขายตลาดนัดตองสินะ ไปขายตลาดนัดได้ราคาดีได้จ้ะ แฟนเราไปขายขนมสินะเราไปขายขนมเราก็เอาเห็ดไปขายน้ำมันสิแม่ ต่างจังหวัดพุ่นละจ้ะเขาจะเอาไปขายเนาะโอ้ อันนี้แม่นี่หยา พี่น้อง สีเดียวกันกับอัน สีหญ้าเลย เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้นี่ เลี้ยงไว้น้ำกันหมดไหม พี่น้อง พ่อเห็ดแซ่บเลยจ้า เจอเห็ดผึ้งหมวกส้มจ้า นั่น ปาดปาดมันดีอยู่นี่ นี่ก็มาแต่เช้าแน่จ้ะน้ำหมอกก็ยังบ่ทันได้อัน บ่ทันได้เหียดจังซี่นะ น้ำหมอกบ่ทันได้ละลายเนาะ มาแต่เช้าหน่อยจ้าประมาณสองโมงกว่านี่ละ สองโมงกว่าถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิแดดร้อนแล้วล่ะจ้าแต่ว่าอยู่นี่ก็ยังเย็นๆอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะก็หานำป่าแบบนี้ละหาเห็ดก็ได้เนาะ แล้วแต่ป่าจ้ะ แต่ละป่าก็บ่คือกันห่างเที่ยก็ ต้นไม้ใหญ่หลายๆจังซี้นะ แต่ว่าป่านี่ก็เป็นต้นห่างๆเป็นไดพี่ คือบ่ เออ เออ นั่นมาพี่ว่าซั่นหลายอยู่บ่ เอิ้นกันเบิกเวกเบิกเวกจังซี้ล่ะจ้ะมาเก็บเห็ดก็เลย อีกแล้วพี่น้องหนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม กำเอาเลยเด้อจ้ะกำเอาเลยกำเอาเลย เฮ็ดถึงน้ำหมอก เนี่ยมึงเนี่ย ซาบลาบเลย กำเอาเลยจ้ะ กำเอาเลยกำเอาเลย ปุ่นนะผู้ยุพี่ยิอยู่จ้ะ ผู้ยุพี่ยิอยู่เลย ดึงดึงขึ้นมาแล้วยังค่อยมาตัดขาพี่น้อง ขาที่ตัดขาพร้อมมันสิก็บ่ได้จ้ะ ต้องได้ดึงขึ้นมาซะก่อน อีพี่น้องเบิ่งนานนี่ อย่าว่าเป็นหมู่เถอะเป็นนานซะเนาะ นานใหญ่หายใหญ่ขึ้นไหม พูดนะ โพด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  แดดกระซองพ่อแดด แดดแดดเหลี่ยมตาได้จ้ะแดดทางนี่คันเขาขับรถไปยังสิกัน แดดส่องตานี่โอ้ยอันตรายเลยเด้ แดดแง่ตาเลยมันโทรไป ไกลคักไกลเนี่ยเด้นี่ เกิดอยู่หมองเดียวกันจุ่มเดียวกันเลย มานมานอีกแล้วมือนี่ อุ้ยปลานี่เปลี่ยนแห้งเลยพี่น้องเลย เป็นแต่ยางปาดเห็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 ด เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ด แม่นหมดเด้นี่แม่นหมดเด้นี่ นี่ โอ้ไอ้โซเหยียบมันยางเหยียบไหม เต็มไปหมดเลย ป่าเป็นเปลี่ยนมีแต่ดอกเห็ดไหมจ้ะ นี่สิก็เป็นตะมันอยู่นี่ สมว่ามาแต่เช้าอยู่จ้ะ ป้าดเป็นพี่น้องจุ่มหนึ่ง หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม มันขาเหี่ยวบานนี่ พี่ เต็มไปหมดเลย ขาอ้วนครับ เห็ดป่านี่สงสัยว่าท่านนี้มีคนมาดอกพี่น้อง ถ้ามีคนมาสิบ่เป็นลักษณะนี้จ้ะ บ่มีห้อยคนมาเหยียบเลยนี่ มันมีแต่ดอกอ้วนๆนี่ นะ ปลาปลาเป็นๆเดี๋ยวเห็นแต่เห็ดพี่น้องเห็นบ่พุ่น ปลาตั้งศพลบอยู่พี่น้องมึงเนี่ย แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ ป่าเป็นเปลี่ยนเลี้ยวเห็นแต่ดอกเห็ดบ่มีอันหญ้าเลยจ้ะ เห็ดพ่นหญ้าขึ้นพอดีหน่อย อันนี้ยังดอกใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่อวบๆเลยจ้ะ มีแต่อวบๆอวบๆนะ ดอกพ่วมกำลังงามพี่น้อง โถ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  สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า มันเด้อเป็นแนวนี้เนาะ มันมันมัน ปื๊ด นี่กระดอกไงนี่กระดอกไง พี่น้อง ขาสมๆอันถือแดดแม่นเมดเด้นะ ดอกได้น้อยแล้วก็บ่เอาเนาะจ้ะ ขาเพิ่นงามก็เอาคือเก่า ก็ไปตัดขาได้ เบิ่งปลานี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 เป็นนานเป็นนานอยู่จ้ะ สวนคัก อุ้ย หนานใหญ่มาก อวบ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 เลยนี่ พูดนะ อีกหนึ่งจุ่ม พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเมียนเหมือดเมียนเหมือด พูดอะ กำเอากำเอารถได้บ้าน ทำเวลาจะทำเวลา มันหลายเดี๋ยวมันจะเก็บบ่แล้วพี่น้อง ปาดเก็บกล่องไว้ใส่แน่ละยายสูก็ดี เก็บกล่องไว้ใส่แน่บาทที่นี่ จำได้บ่บาทที่นี่ หลายแล้วก็ดี อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง บุ้ยบุ้ยบุ้ย หลายโพดหลายโพด อุ้ยคุณนะ โพบักโม่บักเตียง เห็ดเหยียดน้ำมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่ มีแต่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยบาทนี่เก็บกองไว้ใส่แน่ผู้นี่ สู้ไปขออนุญาตตัดขาเห็ดก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
난.